แล้วก็สิโดเรมอน กูทำอยู่นี่ไงตบแว่นหลุดเลยฮะนี่ เอ้ยไอ้นี่มันทำยังไงวะเนี่ยอะไรวะนี่เหรอเอ้ยชิบหายแล้วตายแน่เลยตายซะ เอาแล้วแม่งเป็นที่อะไรเนี่ย
เฮ้อจงออกมาสแตนของข้า บัตรดาวเหนือกระบวนท่าที่หนึ่งบัตรรัวไม่ยั้ง เฮ้อขอบคุณนะอาจารย์เคนชิโร่
เอ้ยขอโทษนะครับอย่าทำผมเลยนะครับ ฟู ฮะได้หรือยังนะ เอ๊ะเอ๊ะ ต้องระวัง ได้แล้ว
รันเร็วเข้าสิรันเร็วเข้า
แฮ่ผมกูมีประโยชน์ก็ตอนเนี้ยแหละนี่แหละนี่แหละนี่แหละ แบบ
เฮ้อไหนดูสิข้าได้รูปอะไรเนี่ยโอ้โหสัตว์เอ้ยข้ากูเหอะอย่างเงี้ย ไปพ่อมึงเล่นไปนี่แน่เฮ้ย คิดว่ากระสุนปืนพวกเจ้าจะฆ่าข้าได้เหรอข้ามีชุดเกราะนี่ไงล่ะเอ้าทำไมมันซื้อไม่ได้วะชิบหายแล้ว